สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้เราพาเข้าสวนมาเก็บมะม่วงดอกไม้มันไปขายที่ตลาดนัดกันค่ะ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงท้ายๆของฤดูแล้วค่ะ แต่มะม่วงของเราก็ยังเยอะอยู่ค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มที่จะแก่หมดแล้วค่ะ ผลแก่ก็จะมีลูกที่ค่อนข้างจะใหญ่มากเลยค่ะ เมื่อมะม่วงดอกไม้มันเขาเริ่มแก่ผลของเขาก็จะดูง่ายๆเลยค่ะ เขาก็จะมีน้ำหมากขึ้นบริเวณตรงหัวของเขาค่ะ นี่คือมะม่วงที่สุกปากตะกร้อก็จะมีก้นเหลืองหน่อยๆค่ะ ลูกค้าก็จะชอบเป็นอย่างมากเพราะเขาจะมีเนื้อที่ค่อนข้างจะเหลือง แต่ว่าไม่ถึงกับนิ่มทั้งลูกค่ะ ก็จะกินอร่อยเป็นอย่างมาก ถ้าเราเอาไว้แก่ ก็สามารถกินกับข้าวเหนียวมะม่วงได้ ก็จะมีรสชาติที่ค่อนข้างจะหวานและมันเป็นอย่างมากค่ะ ก็จะเป็นที่ติดใจของลูกค้าเลยค่ะ เราก็จะปลูกแบบปลอดสารเราไม่ฉีดยา ฆ่าแมลงเลยค่ะ เขาก็จะมีรอยเป็นตำหนิบ้างเล็กน้อยค่ะ นี่คือมะม่วงดอกไม้มันที่ยังอ่อนอยู่ ผิวเขาก็จะใสๆค่ะ พอเขาเริ่มแก่ นี่คือรอยน้ำหมากที่ขึ้นที่หัวของเขาค่ะ ถ้าเราเจอแบบนี้ก็แสดงว่ามะม่วงนั้นแก่แล้วค่ะ การดูแลมะม่วงดอกไม้มันก็จะง่ายๆเลยค่ะ เราก็จะปลูกแบบปลอดสารค่ะ เราจะไม่ใช้ยาฆ่าแมลงเลยค่ะ เขาก็จะโตขึ้นของเขาเรื่อยๆ พอถึงหน้ามะม่วงเขาก็จะมีดอกให้เราค่ะ ฤดูหนึ่งก็จะสามารถออกได้ถึง2ครั้งเลยค่ะ เป็นมะม่วงที่ดูแลง่าย และมีลูกที่ค่อนข้างใหญ่มากเลยค่ะ เนื้อก็จะมันแล้วก็หวานลูกค้ากินก็จะติดใจเป็นอย่างมากเลยค่ะ วันนี้เราก็จะเก็บมะม่วงไปขายที่ตลาดนัดค่ะ เราก็จะเลือกผลที่แก่ที่สุดออกไปก่อนเลยค่ะ ผลที่ยังไม่แก่เราก็จะเอาไว้ก่อนค่ะ เราจะเก็บแบบทยอยทยอยเก็บไปค่ะ ก็จะมีทั้งสุกปักตะกร้อแล้วก็ผลที่แก่เลยค่ะ นี่คือมะม่วงที่เขาแก่เต็มที่แล้วค่ะ ก็จะมีร่วงหล่นที่โคนต้นบ้างค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปแพ็คใส่ถุงที่บ้านค่ะ พรุ่งนี้เราก็จะไปขายที่ตลาดนัดค่ะ วันนี้เราก็พามาชมสวนมะม่วงของเราค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ